พยายามฆ่า
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ อายุ
ครับ
ยังไง
ถ้าตามกฎของสภาแล้วทำร้ายร่างกายสภา โดนปรับเป็นเงิน200,000ค่ะ
เอาตามนี้
ท่าอะไรดีวะ
ทำไมมีเสียงสองอ่ะ
แกงเตอร์ไง
สองอะไรไม่
นี่
แกงเตอร์หนึ่ง
ทำไมพี่
ท่าเดิน
ทำพี่เสียงสองอ่ะ
เดิน
ย่านั่นย่า
เฮ้ยเฮ้ย
เดินดูแก่ๆ
มีจาขอบมีเลดในนะมีจาขอบ
พร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะพร้อมยัง
มาดินี่ดูหาท่าเดินอยู่ให้มัน
เก๊กเลยเก๊กเลยตึงเลยตึงเลยตึงเลย
ต้องทำอะไรบ้างอ่ะต้อง
หัวแถวเลยครับหัวแถวเลยครับหัวแถวเลย
ทำอะไร ต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
รายงานตัวครับรายงานตัว
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเดี๋ยวมีถ่ายรูปนิดนึงพี่
เหรอติดบัตรเหรอ
ติดบัตรพี่ยังโชว์บัตรประชาชน
ต้องมีท่าแอคป่ะหรือไงต้องแอคป่ะ
แล้วแต่
ได้หมดแล้วแต่พี่เลย
แล้วเขาจะถ่ายยังไงถ่ายไหม
โอ้โหยืดอกยืดอกจัดจัด
รูป
ยืดอก
ตึงโอ้โห
รูปมันจะไปเข้าบัญชีสภา
พี่โจนเชิญครับ
พี่โจนถ่ายรูปครับ แล้วก็ถอดหน้ากากแล้วก็ถอดแว่นด้วยครับพี่
โอ้โหเอาถอดแว่น
ถ่ายรูปตัวนู้น
ผมจะมองอะไรเห็นแล้วครับ
กำแพง
ถอดกางเกงนะฮะ
โอ้
เดี๋ยวหนูจับพี่ไปไหม พี่จะได้เดินไป
ช่วยจูงหน่อยนะผมถอดแว่นแล้วผมมองไม่เห็นนะครับ
อ๋อได้ครับพี่ถอดแว่นก่อนแล้ว
แล้วเหรียญอยู่ที่ใครอ่ะ
ครับ
ผมให้เรียบร้อยแล้วครับ
ได้แล้วครับ
อ๋อโอเค
ถอดแว่นใช่ไหมครับ
ถอดนี้ใช่ค่ะถอดแว่น
ที่คาดไปด้วย
โอ้ถอดแว่นแล้ว
เลย
เอ้ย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 อะไรวะเนี่ย
ก็ พาตัวไปไงครับ
จูงนี่จูง
มัดผมทำไมเนี่ย
มัดผิดคน
ครับครับ ค่าบุหรี่ได้ไหมครับ
ได้ครับพี่
โอ้โหหนูมองไม่เห็นนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณฮาเดสครับ
พี่มองพอมองเห็นกำแพงไหม
นี่ใช่ไหมครับกำแพง อ๋อ
เรียบร้อยโอเคโอเคนี่
โอเคครับเห็นแล้วครับ
หันหน้าออกมา
ตาผมหวานจังเลยครับพอไม่ได้ใส่แว่นเนี่ย
แล้วก็โชว์
ครับ ชู2 นิ้วได้ไหมครับหรือยังไงครับ
ได้ค่ะแต่ว่ายืนนิ่งๆเท่เท่กว่าแล้วค่ะ
แย่แย่ยิ้มออกแย่
เอาท่านี้
ครับ
เฮ้ยยิ้มด้วยเหรอ
แบบสมัครหรือเปล่าสมัคร
ยิ้ม
เจโดกดไลค์ด้วยอ่ะ
กดไลค์แล้วก็ยิ้ม
ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะพี่
ให้ยังไงครับบัตรประชาชน
กดใช้กดใช้
เปิดในกระเป๋าค่ะ
นี่ครับ
ถอดออกมาเหมือนตัดโอซีเหมือนกันนะ
ตาลึกๆแปลกๆเอ๊ใส่แว่นไม่ได้เหรอครับคุณฮาเดสผมไม่มั่นใจเลยครับ
คล้ายนะ คล้ายอยู่นะคล้ายอยู่นะ
เรียบร้อย
ครับครับเอ๊ะอย่าหัวเราะสิครับคนถ่ายครับ
ดีแล้วค่ะ
ครับดีไหมครับ
ดูกุ้มกิ่มดีค่ะ
ยิ้มแบบยิ้มกุ้มกิ่ม
ครับครับครับ
ยิ้มกุ้มกิ่มอารมณ์เจาะดีค่ะพี่
ครับอารมณ์เจาะนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จหรือยังครับโอเคครับ
วันนี้ไม่มี
ซอย
มีหนีบแก๊ง
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ใช่เดี๋ยวไปเอาบัตรแก๊งให้นะคะ
ครับครับครับ
พี่โจนี่พิ้วเลยนะวันนี้ไม่มี
ฮาเดสผมสามารถให้แท็กได้เลยไหม พี่โจนเป่าเลยครับ
ได้เลยก็ได้พี่เพราะว่าขึ้นแก๊งอย่างเงี้ยต้องเอา
225
แย่แย่แย่ขึ้นแก๊งแล้วแย่
รับเดี๋ยวแล้วบัตรอยู่ไหนบัตร
เปลี่ยนชุด
บัตรฮาเดสกำลังเอา
ขับไปร้านเปลี่ยนชุดทั้งหมดเลยเนี่ยค่อยๆไปเรื่อยๆเลยครับตามไปเรื่อยๆจนถ่ายรูปเสร็จ
เอ้ยผมใส่แว่นได้ยังครับเนี่ย
ได้แล้วค่ะยินดีต้อนรับพี่โจนะคะขออนุญาตค้นตัวนะ
เฮ้ยได้เลยครับ อุ้ยล้วงเบาๆสิครับ
นี่ค่ะ
ก็อุ้ยจักรจีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ให้แท็กแก๊งได้เลยค่ะ
ให้แล้วครับให้เรียบร้อยแล้วครับ
สวยแก๊งแล้วนี่ต้องพกไหมฮะหรือว่าเก็บใส่ตู้ครับ
กดใช้ครับกดใช้
ต้องพ
กไว้ตลอดเวลานะพี่
กดใช้เหรอกดใช้เหรอ
คิวสวยแก๊งให้กดใช้เหรอ
ใช่ค่ะบัตรเคียวสวยกดใช้ได้ค่ะ
แล้วแก๊งเนมนะครับแก๊งเนมไม่ทำอะไร
เห็นแล้วฮะ
แก๊งเนมคือเป็นเหมือน อุปกรณ์เหมือนแท็กที่เอาไว้ให้สมาชิกในสภาเก็บไว้อะครับ คือห้ามเอาเก็บในตู้แล้วห้ามหายถ้าสมมุติว่าวันไหนสภาสุ่มเช็คอะครับแล้วคนในแก๊งเราอะครับไม่มีแท็กอันเนี้ยแก๊งเราจะโดนยุบทันทีครับ
โอ้ คนเดียวก็โดนเลยอะครับ
ใช่ครับ
โอ้ น่ากลัวเลยครับ หายแน่เลยครับ
ไม่หายแล้วครับ
แค่ไม่ต้องเอาไปไหน
ไว้ไหนอะเราไว้ไหนไว้ตู้เหรอไว้ตู้เหรอโอเคโอเค
ใส่ไม่ได้
ต้องเก็บไว้ในตัวตลอด
ไม่ได้ค่ะ
ชิบหายเก็บไว้ในตัวหายแน่ครับ
เหมือนได้ไง
ต้องรักษา
มันจะเหมือนพี่นะ
ครับครับได้
ไว้ตลอดเวลาไม่เป็นไรนะพี่ไม่หายหรอก
ชุดอะไรเนี่ย
ไปเปลี่ยนชุดได้เลยพี่
ไปนี่เรียบร้อยแล้วเหรอครับ
ตัดผมใหม่ก็
เรียบร้อยครับ
พี่ไปตัดพี่อุ้ยหนูอยากเห็นพี่ใส่ผมทรงแกะแบบที่พี่ใส่ที่
ไม่แต่คือพี่เกิดมาเพราะแบบเนี้ยทรงผมพี่
มาเหรอ
อุมาเองหนูไปเปลี่ยนชุดพี่ตั๊ด
นู่น
เร็วไปเร็วพาพี่โจนไปเปลี่ยนเสื้อเร็วพี่โจนตื่นเต้นแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเสื้อกันอุมาไป เร็วมาอยู่กับพี่
เดี๋ยวพาพี่โจไปเปลี่ยนเสื้อร้านเสื้อผ้าคนรวย เป็นไรเป็นไรหนูเป็นไรอ่ะ
เปลี่ยนที่ไหนเปลี่ยนที่ไหน
เปลี่ยนที่ไหนอะ
ไม่รู้ร้านไหนครับ
ใกล้สุดตรงไหน
ร้านใหญ่ร้านใหญ่
ตรงเนินเนี่ย
ร้านหรูร้านหรูร้านหรู
ห้างพลาซ่า
ร้านหรูร้านหรูร้านหรู
ร้านหรูเหรอ
ร้านตรงเนินใช่ปะ
เอาวะพี่โจรมาแล้ววะเฮ้ย
เออ
อันยองอันยอง
หม่องโจรตัด
อันยองอาเซโยคัมซาฮัมนิดาคอนนิจิวะ
แปลว่าอะไร
อาริกาโตโกไซมัส
อุ้ย
โอ้ยคุณใครคุณกูเหรอ
พอดีกู
ระวังหน่อยคุณกูโทษครับโทษครับโอ้ยกล้อออกพอดี
ขึ้นแก๊งวันแรกพี่ชนประธานสภาเลยเหรอ
ตีทับเกือบตายเมื่อกี้
ขึ้นแก๊งวันแรกชนประธานสภาเลยอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจครับพอดีรถมันคันเร่ง
มาลงมาพี่โจรเอาแล้ว
ครับครับ
โจรสวยแล้ว
ขออภัยด้วยครับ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 ขออภัยครับขออภัยจริงๆครับ
ลงมานี่
ขออภัยจริง
ตามพวกพาโบก่อน
ขออภัยครับขออภัยจริงๆครับ
โอ้ยเรื่องใหญ่แล้ว
ครับ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ขออภัยครับขออภัยจริงครับเป็นไรเปล่าครับคุณกุลครับ
ลงมาเลยลงมาเลยลงมานี่
200,000โดน200,000แน่
เดินเข้ามาสอดใต้รถผมพอดีเลยครับ
จอด
มานี่มานี่มานี่
ครับ
ล็อกรถแล้วเราเดินมานี่ตามผมมา
ครับครับ
ยาวแล้ววันนี้ยาวแล้ว
พอดียกล้อกดหัวประธานสภาพอดี
นาบลงไปเต็มเลย
ใครเหยียบบ้าหนูอ่ะโจเหรอ
ใครเนี่ยเมลอนเหรอเนี่ย
ใช่สวัสดีครับพี่
โอ้โหแต่งตัวอะไรวันนี้
หนูจะไปนอนแล้วไงหนูก็เลยปล่อยผมแล้วก็ใส่ชุดนอน
โอ้โอเคนะลุคนี้คือโอเคนะใช้ได้
โอเคนะคุณนะโอเคคุณยืนตรงนี้เลย
ครับครับผม
เดท
คือจะอ๋อโอเคโอเคโอเค
หนูก็ใส่เหมือนกันอ่ะงงฮะแต่บอกหนูใส่อะไรก็ไม่รู้นะ
เอาแก
อายุใจรักเดี๋ยวพี่เข้าวอลก่อน
เมนูเนี้ยพูดแบบนี้
มันเป็นเหตุแล้วเป็นเหตุแล้วเป็นเหตุแล้ว
น่ารักเหมือนกัน
ครับ คือพี่นวลเนียลำเอียงเหรอ
ใส่รองเท้า
พี่โจนกดไว้พี่โจนกดไว้พี่โจนกดไว้
พี่กู๊ดสวัสดีค่ะ
นี่ไงอ๋อสวัสดีครับ
พี่โจนทำร้ายเหรอคะ
พอดีรถมัน
ทำร้ายพี่กู๊ดเหรอคะ
รถมันยกล้อมาทับคุณกู๊ดพอดีเลยครับ
วายครับวายครับนี่ภาพวายนี่คือภาพสุภาพสุภาพสุดแล้วภาพวาย
อะไรนะนี่ฮะ
กดวาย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 
วาย
นี่คือแบบวายนี่คือแบบละม่อมเลยยอมโดยละม่อมนี่ละม่อมเลยละม่อมเลย
พาโบบอกกู
สามคนท้วน
ไม่ได้นอนอีกเลย
โอเค
ยังไม่ทันใส่เสื้อเลย
อายุเมื่อกี้บอกว่ามันมีเคสแบบว่า
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุครับ
เหมือน
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
พยายามฆ่า
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆคุณกู๊ดพยายามฆ่าตัวตายหรือเปล่าครับเดินสอดเข้ามาใต้รถผมเลยครับ
อ๋อผมจะเดินไปทักฮะเฉยๆฮะไม่มีอะไรฮะ
ครับครับ
โอเคค่าเสียหายมาอายุ
ครับ
เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่นะผมไม่ยอมนะผมไม่ยอมนะผมไม่ยอมเรื่องนี้นะ
การที่คุณนะคะขับรถชน ประธานสภาสูงสุดนะคะผิดกฎสภานะคะข้อกไก่ขอไข่108นะคะพยายามฆ่าประธานสภาสูงสุดนะคะปรับเป็นเงิน 10,000 บาทค่ะ
โอ้โห
เอ้ยเมื่อกี้200,000ได้ยิน200,000นะ
อ๋อ200,000ค่ะ
เดี๋ยว 10,000ยังจะต่ออยู่เลยครับ
ถ้า10,000นี่คือมันไม่ต้องมีสภานะมันไม่ใช่หรอก
ชดเชยเป็นอะไรได้บ้างครับไม่มีหมื่น ลดอีกนิด
เคลียร์ไข่ได้ไหมครับ
เพราะว่าไปรถพี่ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ผมแต่งเท่ไหมครับ
ชดเชยเป็นอะไรดีนะ
ยู
ครับ
ยังไง
ถ้าตามกฎของสภาแล้วทำร้ายร่างกายสภา โดนปรับเป็นเงิน200,000ค่ะ
เอาตามนี้ผมฟังตามไอยูนะเพราะว่าไอยูคือเป็นหนังสือกฎของผม
ครับครับ ผ่อนชำระอะไร
มาเลย
ได้บ้างครับ
0% 10 เดือนได้กับบัตรอีอ้วนอ่ะ
สมัครที่ไหนครับ
อีอะไรวะ
ครับ
อีอะไรนะพี่ไม่ค่อยคุ้น
บัตรอีอ้วนอ่ะ
อ๋อ 0% ใช่ไหมครับ
0%
ได้ครับได้ครับ 0% ดีกว่า
งั้นก็เอามาก่อนเลย 20,000
เดี๋ยวนะครับสักครู่ครับ สดตอนนี้มีอยู่ 2,000 เองครับ
คนเจอเอาหมดนะ
เดี๋ยวนะขอเช็คดูได้ครับลองค้นดูได้ครับ คือ
ไม่ผมค้นคือผมเจอรถเจออะไรที่คุณมีทรัพย์สินผมยึดนะ
โอ้มันจริงๆก็ประนีประนอมกันก่อนได้ไหมครับมันอุบัติเหตุนะครับ ผมออกรถพอดีเลยครับมัน ทับลงมาเลยครับ
ให้พูดอีกที
ครับขออนุญาตประนีประนอมได้ไหมครับผมให้ผมทำให้คุณกู๊ดมีความสุข อย่างอื่นพอได้ไหมครับ
แค่จ่ายมา 20,000 งวดแรกผมก็มีความสุขแล้ว
อย่างนี้จาขอบก็โดนอีก200,000ด้วยปะคะ
ชดใช้ไปแล้วจาขอบชดใช้ไปแล้วครับ
จาขอบโอนให้แค่200เองอะค่ะพี่กู๊ด
โอ้200ก็ได้แล้ว
ไงไอ้แก๊งเนี้ยมีแต่ปัญหาเนี่ยเห็นขึ้นมาขึ้นแก๊งกันเมื่อวานใช่ไหมมีแต่ปัญหา
รับน้ำใจผมหน่อยดิครับ
เสื้อเหลืองเนี่ยแก๊งเสื้อเหลืองเนี่ย ข้างหลังมันลายญี่ปุ่นใช่ไหมอ่านก็ไม่รู้เรื่อง เคียวห่วยควยเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด
เดี๋ยว
ใจเย็นพี่
อ่ะคุณประโบเคลียร์อะไรครับ
ปกติต้องรีบจ่ายเลยเมื่อกี้ผมชนปุ๊บผมจ่าย200ไงผมจบเลยเมื่อกี้
200เขาคงปล่อยมึงหรอก
เอาปล่อย
ครับ
โจรพี่โจร
ก็คือถ้าไม่จบ200,000กับคุณโจรคุกนะฮะผมก็ไม่จบเรื่องนี้นะผมจะตามล่าคุณไปเรื่อย
ก่อนหน้าจะมีเรื่องก็ตามล่ากระทืบคุณอยู่แล้วล่ะครับกระทืบผมอยู่แล้วล่ะครับ
อายุมันมีเรื่องแบบการขัดขืนหรือว่าถกเถียงอะไรอย่างงี้ไหม
มีอยู่
300,000ไหม
มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่ 2,000 นะครับ ผ่อนก่อนได้ไหมครับ
ผ่อนจ่ายเลย
มีก็มีอยู่ฮะมีก็เก็บไว้ฮะ
วันเท่าไหร่ครับ
ผ่อนก่อนได้ไหมครับ
20,000
วันละ200งั้นเดี๋ยวจะขอฝากใจรักทุกวันทุกวันเลย
20,000อ่ะแล้วทำไมต้องวิ่งหัวใจรักด้วยอ่ะ
ก็ใจรักอยู่สภาไงเผื่อไม่ยังไม่อยู่
คนอื่นก็ได้ทำไมต้องใจรักอ่ะ
ปณีประนอมกันหน่อย
เป็นเพื่อนกันไง
หาวิธีแบบ
เป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่า
ครับพอจะลดหย่อนได้ไหมครับพอดีผมออกรถพอดีเลยครับแล้วก็มันไม่ทันเห็นนะครับ
ห่วงหลาน
หน้ามันยกฟึบมันมองไม่เห็นนะครับ
จีบหลานใช่ไหม
จีบเคยชอบครับแต่ไม่ชอบแล้ว เพราะใจรักบอกว่า
ทำไมอ่ะ หลานแยมโลไม่ดีตรงไหน
ไม่ดี
ป้าดูแล้ว
ข้างหลังก็เคลียร์อะไรกัน
ไม่ค่อยมีตังค์ครับ
แต่คือแบบว่า
เขาไม่มีเงินแต่เมื่อกี้เขาพยายามฆ่านะ
ครับ
ไม่ได้พยายามฆ่าเลยครับคือ
วันละ20,000
ตั้งใจฆ่า
ได้ครับ
ใจก็อยากจะลองพยายามดูสักครั้งแต่ว่ายังครับยังไม่พร้อม
โอเคผมตั้งให้คุณ400,000นะคุณโจรคุก
400,000เลยเหรอครับ
ครับ
ครับครับแล้วเอาอะไรมาจ่ายนะครับ
แค่สองยังไม่มี
ครับครับ แล้วถือว่าเป็นการตักเตือนได้ไหมครับคุณ
ไม่ตักเตือนฮะคุณมาถือนู่นถือนี่ไม่ใช่ฮะผมเป็นคนพูดเรื่องกฎฮะไม่ใช่คุณฮะ
ครับครับขอประนีประนอมสักนิดหนึ่งครับให้ได้ไปเปลี่ยนเสื้อก็ยังดีครับ
400,000คุณไม่ไหวใช่ไหมฮะ
ไม่ไหวครับ
ว่าไงคะ
คุณไหวเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้มีอยู่
คืออะไร
2,000 กว่าบาทจริงๆครับ
ลูกชิ้นคืออะไรฮะตัวนี้
ลูกชิ้นเรียกพี่นี่
2,000 กว่านี่ไม่ได้นะฮะ
อ้าวเหรอครับ
เท่านี้นะครับกับพวกข้าวปลาน้ำองุ่นครับ
ใช่เหรอครับ
ส้มตำน้ำทอมแล้วก็ผมมีหมวกมีหน้ากากเต็มตัวหมดเลยครับ จักรยาน2 คัน
คุณจะว่าไงผมฮะ
ก็
เรื่องนี้น่าสนใจกว่านะขอฟังด้วย
มันไม่มีอะไรจะให้จริงๆครับมีผ้าพันแผลอุ้ย ผ้าพันแผลช่วยได้ไหมครับเผื่อจะทำให้หายเจ็บขึ้นนะครับ
โอเค งั้นก็ มันมีมูลค่ามากกว่านั้นในเรื่องบางเรื่องฮะเช่นคือคุณช่วยเคลียร์เรื่อง ลูกผมไปชอบคนในแก๊งคุณหน่อยแล้วกันผมจะไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้วจะได้จบแล้ว
อะไรวะเนี่ยใครอ่ะ
ลูกคุณคือใครเหรอครับ
เมลอน
ของปลอมว่าซื้อตามสถานะ
อ้าว
ชอบใคร
แล้วมาชอบใครล่ะครับ
ผมได้จบเรื่องนี้ไปนะเรื่องนี้มูลค่า400,000ยังน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับลูกผมผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เอาแล้วแล้วใครทำให้ลูกคุณกูต้องเสียใจล่ะครับ
ใช่จริง
ใช่ใช่อะไรอ่ะ
ผมว่าให้เด็กมาคุยเองดีกว่านะคุยต่อหน้าผู้ใหญ่เนี่ยนี่มีปาโบก็อยู่
พี่ลองแซวพี่ลอง
ครับครับ
ใครอะเมลอนบอกมาสิ
เมลอน
ใช่ครับ
พูดออกมา
ไม่มีใครเลย
ใช่ปะพี่
ใครใครอ๋อ
หนูไม่ได้ชอบใครเลยครับ
เอ๊ะ
เอาหน้าพูดมาได้เลย
เออพูดมาเถอะเดี๋ยวพี่โดนนะ
ใช่
โอเคโอเค
พี่จะได้เคลียร์ให้ไง
ครับจริงๆ
พูดออกมาพูดออกมาพี่ก็ได้ใครก็ได้เร็ว
ใครก็ได้เหรอ
ใครก็ได้
ๆเออจะได้เคลียร์ให้เร็ว
มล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 ชื่อย่อมล
มลมอมหลวงเหรอ
นิดนึงอีกนิดนึงใกล้แล้วครับ
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ไปโดดร่มด้วยกันมีประเด็นไปโดดร่มด้วยกัน มีประเด็นไปแบบไปโดดร่มด้วยกันเคลียร์เลยเคลียร์เลย
ให้หม่องเลว่าเมลอน
เขาไปกดแบบไปโดดร่มอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
มลมลหม่องเลเมลอนเหรอ
ไปไหนมาไหนด้วยกันหรือเปล่า
ชื่อเข้ากันด้วย
ไม่ได้ไปครับพี่
ไม่ได้ไปเลยเหรอ
เนี่ยฮาเดส
วันนี้ไม่ได้ไป
ไม่รู้จัก
วันนี้ไม่ได้ไป
อุ้ยจีเนียวิ่งมาแล้ว
วันนี้ไม่ได้ไป
เรียบร้อย
โอเค
มลแกง
ให้พูดให้ตรงตรงมานะ
มล
มัน
ใจความเร็วเหรอ
มูลค่ามันหลายบาทนะกับคุณโจรคุกเนี่ย
คุณกู๊ดอยากให้ยังไงดีครับจะให้ผมกัน
คือผมอยากให้เคลียร์ไปเลยว่าคนในแก๊งคุณเนี่ยใช่ไหมคุณโจร
ครับครับ
มลอะไรเนี่ย
จีเนียวิ่งไปแล้ว
มันยังไงกับลูกผมคือผมไม่เข้าใจจริงๆคือผมงงมา 3-4 วันแล้ว
ครับ
ของเลขึ้นมา
คือถ้าเด็กมันชอบกันน่ะ
มลเชิญครับ
ไม่ว่าอะไรแต่ว่าคุยกันดี
ๆรีบเลยรีบเลยไอ้หม่องไอ้หม่องเร็วๆเลย
ทางสภาซิว่าเกิดอะไรขึ้น บอกพี่กู๊ดเร็ว
เราสองคนเพื่อนกันครับ
เบบี้ใครคือเบบี้กระดุม
เห็นไหมเขาก็เป็นกระดุมธรรมดาเห็นไหม
ใช่
ใครเรียกเบบี้
ซื้อเข็มขัดเหรอ ซื้อเข็มขัดหลุยตามที่พาโบ
เป็นแค่เพื่อนเหรอหม่อง รักเขารักเขาได้ไหม
ทำไมต้องใส่เข็มขัดคู่
รักเขาได้ไหมหรอ มันต้องอยู่ตั้งคนสองคนครับ
เฮ้ยเมลอนรัก
คือเป็นเพื่อนกันเนาะ
เป็นเพื่อน
ใช่ไหมหม่อง
เพื่อนนะเพื่อนมากกว่าครับผมว่า
คือถ้ามากกว่านี้เนี่ยหลังจากวันนี้หลังจากวิธีนี้กูใส่เลยนะหม่อง
ครับ
เดี๋ยวว่ามึงพูดแล้วนะ
ครับ
โอเค
ป้าเป็นเพื่อนกัน
ที่จบตรงนี้ คนเป็นเพื่อนหมดแหละก่อนจะเป็นแฟนกันน่ะ
เฮ้ยโอ้ย มารออุ้ยโอ้โหวิ่งเข้าไป
เข้าสภาด้วย
ไปเลยเมลอนไปเคลียร์เลยเมลอน
เข้าไปเคลียร์ป๋าก่อน
แล้ว
สาวเมลอนไอยูไปเคลียร์เลยไปเร็วเร็วเร็วไปพวกเราไปเร็วไป
ไปดิทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไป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  ไอ้เหี้ยทับใครไม่ทับเสือกทับไอ้กู๊ดด้วย
เจอร้านเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำ
วันหลังไม่ชี้ให้ลุงเห็นว่ามันมีคนอยู่ข้างหน้าวะฮะ เกือบโดน200,000แล้วเนี่ย
ร้านใหญ่ร้านใหญ่ร้านใหญ่
mark เลย mark mark mark
mark แล้ว mark
แวบเนี่ยเมื่อกี้มันอย่างเงี้ยมันแค่นี้เองเมื่อกี้มันแค่นี้เอง
ร้านใหญ่ทางญาติทางลาด
ออกไหนวะ
ตรงนี้แหละค่ะ
mark ยัง mark ยัง
mark แล้วไปเลย รถพังเหรอ ลุงรถพังเหรอหรือน้ำมันหมด